สวัสดีครับ ผมนายเจษฎา ศรีตังโหมง เลขที่ 38 หมู่เรียนที่ 3 วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการพูดให้สัมฤทธิ์ผล สอนโดยอาจารย์วินัยแสงกล้า ปัจจุบันผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วันนี้ผมจะมานำเสนอของดีในชุมชนครับ นั่นก็คือ ข้าวหอมมะลิ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่า ปัจจุบันผมอาศัยอยู่ที่บ้านหนองอีเข็ม อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเขตทุ่งกุลาร้องไห้ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันว่าทุ่งกุลาร้องไห้หมายถึงอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าความเป็นมาให้ฟังนะครับ ทุ่งกุลาร้องไห้มีเรื่องเล่าสืบกันมาว่าชนเผ่ากุลาซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยจากเมืองเมาะตะมะประเทศพม่าได้เดินทางมาค้าขายผ่านทุ่งแห่งนี้ครับ ปกติแล้วชนเผ่ากุลาเป็นชนเผ่าที่มีความอดทนสูงมาก สู้งาน สู้แดด สู้ฝน สู้ลม แต่เมื่อได้เดินผ่านทุ่งแห่งนี้ที่มีความกว้างขวางเหลือประมาณต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน ซึ่งพวกเขาก็ไม่พบหมู่บ้านใดๆเลยครับ น้ำก็ไม่มีดื่ม ต้นไม้ก็ไม่มีที่จะให้ร่มเงา มีแต่ทุ่งหญ้าเต็มไปหมด พื้นดินก็เป็นทรายเดินทางยากลำบากเหมือนอยู่กลางทะเลทรายครับ ทำให้คนพวกนี้ถึงกับร้องไห้ จึงได้ตั้งชื่อว่าทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ปัจจุบัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายผมก็ได้ทำนาอยู่แถวนี้ครับ ก็เป็นที่ดินของปู่ย่าตายายของผม ก็เลยปัจจุบันก็จะเขียวๆหน่อยครับ ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่ชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมรับประทานมากที่สุด ในบรรดาข้าวสายพันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะคนไทยครับ เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่สำคัญของโลก ซึ่งพบปลูกมากในภาคอีสานเกือบทุกจังหวัดเลย โดยเฉพาะจังหวัดมหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ยโสธร ร้อยเอ็ด นครราชสีมา เป็นต้นครับ ซึ่งพบปลูกมากในสองสายพันธุ์ก็คือพันธุ์ขาว105แล้วก็พันธุ์กข15ครับ พันธุ์ขาวดอกมะลิ105นะครับ ลักษณะเด่น มีลักษณะเด่นในการเติบโตและทนต่อดินเค็ม ดินเปรี้ยว ความแล้ง ลักษณะของเมล็ด ข้าวสารลื่นมันวาว เม็ดเรียว สวยงาม เมื่อหุงจะมีกลิ่นหอมคล้ายดอกมะลิครับ และนุ่ม จุดด้อยคือไม่ทนต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เป็น เป็นคล้ายๆแมลงอ่ะเป็นแมลงชนิดหนึ่งครับ แล้วก็ไม่ค่อยต้านทานต่อโรคไหม้ ต้นอ่อนหากปัก ดำไม่ลึกพอครับ หน้าดินแข็ง ต้นข้าวก็จะล้มง่ายครับ แล้วก็พันธุ์ที่สองนะครับ เป็นพันธุ์กข15มีลักษณะเด่นเหมือนข้าว เหมือนพันธุ์ขาวดอกมะลิครับ พันธุ์ขาวดอกมะลิ105คือทนต่อสภาพดินเค็มดินเปรี้ยว ความแล้งและ มีอายุการเก็บเกี่ยว ที่สั้นกว่าประมาณ 10-15 วันครับ ลักษณะของเมล็ด ข้าวสารลื่นมันวาวเม็ดเรียว สวยงาม เมื่อหุงจะมี กลิ่นหอมคล้ายดอกมะลิและนุ่ม สวย จุดด้อยมี ลักษณะคล้ายกับ พันธุ์ขาวดอกมะลิ105เช่นกันครับ ก็การปลูกข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลินิยมปลูกในช่วง ฤดูนาปีและก็ นาปังนะครับ นาปีจะเริ่มในช่วงเดือน พฤษภาคมครับ ถึงเดือน กรกฎาคมครับ นี่คือการช่วงที่หว่านเมล็ด ในระยะหว่านกล้านะครับ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมนะครับ นาปังสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ ขึ้นอยู่กับน้ำและ การ ชลประทานครับ วิธีการปลูกนิยมทั้งสองวิธีก็คือ การปักดำ จาก ต้นกล้าครับ ในระยะเอาเป็นเชิง ทฤษฎีก็ 25 คูณ 25 ครับเซนติเมตร และวิธีการหว่านในอัตรา 15 กิโลกรัมถึง 20 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่นะครับ ทั้งนี้การปลูกข้าวด้วย หว่านควรกำจัดวัชพืช ในแปลงออกให้เหลือน้อยที่สุดครับ การหว่านแบบเปียกควรไถกลบและ แช่น้ำให้วัชพืชหรือตาชั่งเน่าอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ครับ ก่อนการหว่านสำหรับวิธีการปักดำมักไม่ค่อย พบปัญหาเรื่องวัชพืชครับ แล้วก็การดูแลในระยะปลูกนะครับ ก็ควรใส่ปุ๋ยและใส่ทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยคอกครับ ไม่ควรใส่ ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว เพราะอาจทำให้ดินเสียเร็วขึ้นครับ น้ำในแปลงนาต้องหมั่นตรวจสอบจุดรั่วไหลครับ ควร ให้ระดับน้ำ ในแปลงนาสูงประมาณ 10-20 เซนติเมตรครับ ที่เหลือก็ กำจัดทิ้งครับ หรือจะ แบ่งไปนา อื่นครับที่อยู่ข้างๆกันครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ก็อันนี้คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าผลผลิต นาทุ่งของครอบครัวผมครับ นี่